ค่ะ
สวัสดีค่ะ
กับสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องป้องไปสู้ขู่สุคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง พร พารวยค่ะพี่น้องค่ะ
สุพารวยสุน้ำโชคนำเด้อฝากช่องหน่อยๆสุน้ำโชค แล้วก็พรชาแนลนำเด้อค่ะเด้อ
ค่ะ ค่ะพี่น้องคะมื้อนี้มาพ้อกันบรรยากาศตอน เย็นๆสบายๆ
สบาย
นะคะ พี่น้องเนาะค่ะ
ตะเวนกำลังตกดิน
เนื่อง ค่ะสำหรับ FC แฟนช่องเนาะค่ะ ผู้ที่ เป็นห่วงเป็นใยเนาะค่ะ พี่น้องเนาะกระทักทายมาหลายคนเด้อเอส
ค่ะ จ้า
สองแม่ลูกตุเจ้าพากันไปแต่ภูเขาควายไปแต่ฟังเล่าว
<laughs> จ้า
ระวังผีกองก้อยจกดากเด้อว่า
<laughs>
เนาะ
บ่กล้าท่าบ่กล้าท่าเพิ่น
ค่ะ แต่ว่าเฮาก็มั่นใจในครูบาอาจารย์เนาะค่ะพี่น้องเนาะเฮามีครูบาอาจารย์เนาะค่ะบ่ว่าสิเป็นปู่ใหญ่สายฝนเนาะค่ะบ่ว่าสิเป็นพ่อปู่นาคมหาราบนะคะอาจารย์พยัคฆ์เขี้ยวดาบเนาะค่ะต้องกราบขอโทษขออภัยที่เอ่ยชื่อเอ่ยนามครูบาอาจารย์เนาะค่ะพี่น้องเนาะ
จ้ะ ค่ะ จ้ะ
เฮามั่นใจในตัวครูบาอาจารย์ค่ะพี่น้องค่ะบ่ว่าสิอีพ่อปู่นาคมหาลาภก็ดีเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
แม่น ค่ะ
พ่อเพิ่นบอกว่าเฮาไปไสเนาะค่ะพี่น้องค่ะไปด้วยทำด้วยคุณงามความดีนะคะไปแล้วนอบน้อมถ่อมตนจังใดก็บ่มีอันตรายเนาะค่ะเนาะสุภาพเลยเนาะ
จ้า จ้า
เนื่องจากครูบาอาจารย์เฮามีแต่สอนให้เป็นคนดีนะคะบ่ว่าสิพ่อปู่นาคมหาราบเฮาก็ดีเนาะค่ะ
ค่ะ
อาจารย์ต่างๆนานาที่เอ่ยนามก็ดีบ่เอ่ยนามก็ดีเป็นผู้ที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้เนาะประสิทธิ์หยังเข้าว่างได้ว่าถือบ่
ค่ะ จ้ะ บ่รู้ <laughs> ประสิทธิ์ประสาทวิชาล่ะ
เนาะสรุปว่าเรียนวิชาล่ะค่ะพี่น้องค่ะ
บอกว่าถือก็อย่าว่าเด้อพี่น้อง
คู่มื้อนี้บ่ต้องย้านเนาะค่ะพี่น้องเนาะไปไสมาไสนี่
ค่ะ
เขาเจ้ามีแต่ย้านผีพี่น้องค่ะ
เออ
แต่ว่า Pon Pharoi มีแต่ผีย้าน <laughs> ไปยังไปสิว่าผีย้านพี่น้อง
เออ
ไปไสมาไสเพิ่นบ่ออกมาให้เห็นจักเที่ยพี่น้องค่ะอยากเห็นสิตายก็บ่เห็น
เนาะ เฮาพออยากเห็นแต่เพิ่นบ่ออกมาให้เห็นนี่ล่ะพี่น้อง
นี่ล่ะค่ะเขาเจ้าเรียกว่าผีย้านพี่น้องไปไสมาไสกับผีย้านพี่น้องค่ะเพราะว่าเขาบ่ใกล้
เออ
<laughs> คิดเอาเบิ่งนะพี่น้อง
เนาะแต่ผียังบ่ใกล้พี่น้องคนสิปานใด
<laughs> จักขี้หายบ่ขี้หายพี่น้องเอ้ยจักสิว่าแนวใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะแม้แต่ผียังบ่ใกล้พี่น้องเอ้ย
เออ จ้ะ <laughs>
ได้ยินแต่เสียงพี่น้องค่ะพอเฮาสิลุกออกมาถ่ายคลิปถ่ายหยังเพิ่นก็หนีเบิดพี่น้องค่ะเงียบไปเลย
เงียบไปเลย อืม
ฮอดว่าเสือสางเสือหยังก็ยาบ่เห็นค่ะพี่น้องค่ะสมิงผอกสมิงพายหยังก็บ่เห็นพี่น้องค่ะ
จ้ะ อืม
ไหว้สวดมนต์ไหว้พระแล้วหลับปั่น ตายลังหม่องลังหม่องก็
<laughs>
เฮี้ยนอีหลีเค็ดอีหลีเฮาก็ได้ยินแต่เสียงพี่น้องค่ะแต่ว่าบ่เห็นโตเห็นตนพอสิไปถ่ายคลิปก็เงียบกริบเนาะ
อืม จ้ะ ค่ะ
ว่าสิไปถ่ายคลิปแข็งๆมาฝาก FC แฟนช่องก็บ่เห็นค่ะพี่น้องค่ะโอ้ยลืมพี่น้องเขามาเบิ่งใหม่ๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะพี่น้องเนาะผู้ใดบ่ข้ามโฆษณาก็ขอให้ถูกรางวัลที่1เด้อพี่น้องค่ะขอให้ถูกรางวัลที่1ค่ะสำหรับ
เงียบ <laughs> สาธุ
FC แฟนช่องที่เขามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่อง
จ้ะ
Pon Pharoi ค่ะพี่น้องค่ะ
สุนำโชคเด้อค่ะ
ค่ะอย่าลืมนะพี่น้องด้านน้องใหม่ไฟกระพริบค่ะ
ฝากแน่จ้ะฝากแน
ค่ะเนาะฝากน้ำเด้อค่ะพี่น้องเด้อจักมาก็สิพาไป
่ จ้า
เขาดงเขาป้ายคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องฮะ
เขาดงเขาป้าอีกแล้วพี่น้อง
แต่ที่แน่ๆนี่พี่น้องคะ เขาทำแต่ว่าเพิ่นบ่อนุญาตให้ถ่ายทำเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ได้เลขล่างปู่สวงหรือว่าปู่สวงเนาะค่ะอันนี้ขอยกขึ้นเหนือหัวเก่าเด้ออันนี้แอดกะปู่สวงเด้อค่ะพี่น้องเนี่ยค่ะปู่เสืองเนาะค่ะได้มาจากโอ้ครูบาอาจารย์สั้นสูงอยู่เพิ่นเอาให้
อืม จ้ะ แม่น
แล้วก็ทางหลังนี่ก็สิเป็น
ยังไง
อหย่างก็ที่ว่า
สามธรรมาสน์บ่
บ่อเศรษฐีนวโกฏ
โอ้เศรษฐีนวโกฏ
ข้างหน้าเป็นปู่สวงค่ะพี่น้องค่ะนี่ค่ะแล้วบัดนี้แอดเข้าไปในถ้ำเพิ่นบ่ให้ถ่ายทำรายการแต่ว่าได้ตัวดีตัวเด็ดมาฝากพี่น้องค่ะเพิ่นบอกว่าซื้อแล้วถ้ารับเงินเลยพี่น้องค่ะตัวนี้มันสำคัญ
โอ้ค่ะ ค่ะ อืม ของ ร่างปู่สวงนี่บ่ค่ะ
แม่นอันนี้เพิ่นบอกเด้พี่น้อง
อ๋อ
บ่แม่นเขาเพิ่นเนาะ
จ้ะ
ล่างนี่เพิ่นบอกเลยว่า แอดซื้อแล้วรอรับเงินได้เลยข่อยบ่เอาหยังนำเจ้าดอกมีให้ข่อยซอยเจ้าสร้างปู่พญานาคเพิ่นว่าเนาะ
อืม จ้ะ อืม
อันนี้เฮาก็เลยเอาใจซื้อเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพิ่นว่าซอยสร้างปู่พญานาคขลาดเฮาเนาะค่ะ
ค่ะ
เฮาก็เลยเอามาแบ่งมาปั่น FC แฟนช่องได้บัดนี้สุภาพรวยถูกผิดก็อย่าว่ากันเด้อค่ะพี่น้องเด้อเพราะว่าแนวทางเนาะค่ะ
ค่ะ จ้ะ จ้ะ
เพิ่นบอกว่าเข้ามาแล้วนี่5งวดแล้ว3ตัวตรงๆติดๆ5งวดค่ะพี่น้องค่ะเพราะฉะนั้นเฮาก็เลยสิบ่พลาดที่จะเอามาฝาก
หางวด อืม จ้ะมาฝาก FC เนาะ
ค่ะเพราะว่าห่วยรู้ว่ามันออกวางใดเท่านั้นล่ะพี่น้องค่ะแต่ว่า
เฝ้านำติ เฝ้านำไปหา FC
บัดมาฮอดเฮาแล้วสิเป็นจังใดเด้อพี่น้องเด้อก็ต้องพิจารณาซอยกันเพราะว่าบางเทื่อโยมใส่นะคะพี่น้องคะเลขออกมือก่ายหน้าผากหาหนีใส่เจ้าของพี่น้องคะ
ค่ะ <laughs> อืม
จังซี่ก็มีลางเทื่อก็รับทรัพย์เลยเต็มๆเนาะ
ค่ะ ค่ะ
มันมีเขามีหลุดพี่น้องคะเว้าซะหมองแล้วซะแต่ที่แน่ๆ
แม่น
ถ้าบุญสัมพันธ์กันเนาะสุภาพเลยเนาะ
จ้ะ
สุน้ำโชค
จ้ะ <laughs> ส่องไว้เออเดือนสุภาพรวยเนาะ
เพิ่นส่องไม้พี่น้อง เลยหลงๆลืมๆเนี่ยนะคะพี่น้องเด้อ เลขที่เพิ่นให้มาเดี๋ยวสิส่องให้เลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่า ขี่กระบองแรกสร้างผู้ใดก็อยากได้
อืม
ถ้าผู้ใดอยากได้สวดคาถาเงินล้านมื้อละ3จบ
จ้ะ
วันที่16นี่ปังแน่นอนเนาะค่ะ
จ้ะ
สวดมนต์ไหว้พระตอนแรกสวดคาถาเงินล้าน
มีเด้อคาถาเงินล้านน่ะบางคนว่าอั่น คาถาเงินล้านที่ไหนอิหยังหั้นนะที่เคยคอมเมนต์เฮาหั้นนะ
โอ้ค่ะ คาถาเงินล้านนี่
ของอั่นปู่ฤาษีลิงดำแม่นบ่ อืม
ของปู่ฤาษีลิงดำเนาะค่ะ
เข้าไปใน YouTube มีขึ้นเด้พี่น้อง
ค่ะมีเด้อค่ะพี่น้องเด้อผู้ไทยFC บางคนเนาะคอมเมนต์มาบอกว่ามีที่ไหนคาถาเงินล้านพระมั่วๆพูดมั่วๆเนาะ
เออค่ะ ใช่จ้ะ
แต่เน้นหน่อยเพิ่นยังหูเด้แต่ว่าเป็นครูบาอาจารย์นั่นล่ะคอมเมนต์มาเนาะค่ะเป็นพระเป็นมหาเป็นมหาคอมเมนต์มา
แม่น จ้ะ เออเนาะ ตอนนั้นว่าบ่มีเนาะ
ว่าบ่มีคาถาเงินล้านมีค่ะพี่น้องค่ะ search เข้าไปใน
แม่น
YouTube ปุ๊บนี่เห็นเลยพี่น้องค่ะคาถาเงินล้านสวดมื้อละ3จบเท่านั้นล่ะค่ะพี่น้องค่ะแล้ววันที่16รับทรัพย์
จ้ะ รับทรัพย์
นะคะ
ค่ะ
อันนี้เพิ่น มีกำกับมานำเด้อพี่น้องค่ะสวดมนต์ไหว้พระท่องคาถาเงินล้าน3จบเนาะค่ะทุกมื้อยามมื้อแลงเนาะค่ะพี่น้องเนาะก่อนนอนเนาะเตรียมตัวรับทรัพย์เงินแสน
จ้ะ จ้ะ รับทรัพย์
นะจ๊ะ
แตกแท้นะพี่น้อง
แตกแท้เนาะค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นว่า5งวดติด3ตัวตรงๆพอหอนเฮาแล้วมันบ่ถึงเฮาก็ค่อยพิจารณาใหม่พี่น้อง <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ
เนาะเดี๋ยวก็สิจ้าก็เห็นว่าหม่องใดดีหม่องใดเด็ดก็ฟ้าวไปนำให้ FC
แม่น
จ้ะ
ขนาดเพิ่นบ่ให้ทายถ้ำเด้อพี่น้องลังหม่องหั่นน่ะบ่ให้ทายถ้ำ
แม่นเฮาก็เอาตัวดี
เอาแต่ตัวเลขมาเว้าเอา
มาบอกค่ะ
เพราะฉะนั้นก็อดรำคาญเนาะค่ะพี่น้องคะอดสาเว้านำข่อยผู้ขี้ฮ้าย ซ้ำพ่อผู้เพิ่นงาม
ซ้ำพ่อ
<laughs> นะพี่น้องนะ
<laughs>
เดี๋ยวหายอย่าด่าเด้อพี่น้องเด้อถ้าอยู่ใกล้จับหอมแก้มแล้วนะสุภาพเลยนะ <laughs> คุณยายมันก็จะว่าโอ๊ยเอ็ดบ่เคยหายจักเทื่อเพิ่นว่านะ
เออ เออ
คุณแม่เพิ่นก็สิมีผู้ใจดีผู้ใจบ่ดีเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
จ้ะ
แต่ว่า FC พรพ่อรวยนี่ขอยกขึ้นเหนือหัวเหนือเก้าเบิดเปิดเลิกค่ะพี่น้องค่ะล้วนแล้วแต่มีแต่นางฟ้านางสวรรค์เนาะค่ะถ้าเป็นคุณพ่อเนาะค่ะก็มีแต่เทวบุตรเทวดาเนาะสุภาพรวยเนาะเพราะว่าค่อยอุปถากอุปถัมภ์แอด
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
Porn Pharluay หรือว่าเมซี่ชัยยะเฮาอยู่ร้านถ้ำนี่ก็
จ้ะ
ล้วนแล้วแต่มีแต่นางฟ้าเทวดาเนาะค่ะพี่น้องค่ะมันนี่ก็สิโซ่ตัวเลขเลยนะคะพี่น้องเด้อ
ค่ะ จ้า
ร่างปู่สวงเนาะคะพี่น้องค่ะแล้วก็สีข่อยของพระธุดงค์
อืม
พระธุดงค์องค์นี้เพิ่นบอกว่าถ้าว่าบ่แม่นสายบุญเราเพิ่นบ่แบ่งบ่ปั่นเลยค่ะพี่น้องคะอันนี้เพิ่นก็ว่าแอดสุนำโชคกับ
ค่ะ
Porn Pharluay นี่
ค่ะ
เป็นสายบุญเนาะค่ะเพื่อที่สิเป็นสะพานบุญให้พ่อแม่พี่น้องป้องปาย
ค่ะ
บ่ได้เจาะจงว่าสิเฮ็ดกับแอดเด้อค่ะพี่น้องเด้อหรือเฮ็ดอยู่บ้านเฮาก็ดีเฮ็ดอยู่ไสก็ดีเบิดค่ะพี่น้องค่ะขอให้ได้เฮาได้มี
จ้ะ
เงินซื้อแนวตักบาตรหยาดน้ำเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพราะเป็นแนวซื้อใส่แนวกินใส่บาตรให้พระอยู่ไสก็ได้ค่ะเฮ็ดบุญบ่ได้จำเป็นว่าต้องมาเฮ็ดกับแอด Porn Pharluay หรือแอดสุนำโชคเด้อค่ะพี่น้องเด้อเฮ็ดไสก็เป็นบุญค่ะพี่น้องค่ะสรุปแล้วเนาะสุภาพรวยเนาะ
จ้ะ แม่นค่ะแม่นค่ะ
ค่ะบ่ได้จำเป็นว่าต้องมาเฮ็ดอยู่ร้านถ้ำเมซี่ไสยาเด้อค่ะพี่น้องเด้อหรือว่าผู้ใดสิใจดีมาซอยปั้นองค์ปู่นาคราชเก้าเศียรนำเฮากะยินดีต้อนรับทุกๆท่าน
ค่ะ เกล็ดก็ยังบ่ครบคีบก็ยังบ่ครบเด้อพี่น้อง
มีเจ้าภาพเบิดเปเลอค่ะแต่ว่าบ่แล้วจักอัน
<laughs>
<laughs> ผ่านไปแล้ว 65% เหลืออีก 35% มาตุ่มมาโฮมน้ำกันนะคะพี่น้องเด้อค่ะผู้ใดถือเลขงวดนี้ก็อย่าลืมพิจารณาซอยกันเนาะค่ะ
จ้ะ ค่ะ
อันนี้เข้า ตรงๆมาแล้ว5 งวดงวดนี้เป็นงวดที่6สิเป็นของเฮาหรือบ่เป็นของเฮาใส่วิจารณญาณซอยกันค่ะพี่น้องค่ะ
ค่ะ
มักก็ค่อยจัดคัดให้ผ่านค่ะพี่น้องค่ะช่อง ตัวเลขแนวทางนี่คือเสนอให้ผู้มักผู้ชอบเท่านั้นเด้
จ้ะ
ผู้ใดให้ผู้ใดด่ารักนะ จุ๊บจุ๊บ
<laughs>
<laughs> เนาะเอาสมมติเลยซองตัวเลขวันนี้เจอ FC
ค่ะเอาสองตัวเรียกเดี๋ยวกลับกล่องกันเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ ค่ะพี่น้องคะสำหรับตัวเลขแนวทางเนาะค่ะพี่น้องเนาะตัวเลขแนวทางปู่สวงเด้อค่ะพี่น้องเด้อ263เนาะค่ะ90ร่างเน้นๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะ263 90ค่ะพี่น้องค่ะ บัดนี้ก็สิเป็นของพระธุดงค์นะคะพี่น้องคะผู้ใดมักหรือว่าตัดเล่น6ประตูได้เลยนะคะพี่น้องเด้อค่ะตัดเล่น6ประตูได้เลยเนาะค่ะหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะทางช่องเสนอไปเพื่อ สนับสนุนลอตเตอรี่หรือว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะพี่น้องเนาะหยิบจับเลยเด้อได้เลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อสำหรับผู้ที่อยากเป็นเศรษฐีหรือว่าอยากถามอยากถือ3ตัวตรงๆเนาะสุภาพเลยเนาะค่ะบัดนี้ก็ต่อด้วยเลขพระธุดงค์เลยนะคะพี่น้องเด้ออันนี้สายบุญ
จ้ะ
ไหมาสร้างองค์ปู่ พญานาคราชโดยเฉพาะนะคะพี่น้อง43เน้นๆนะคะเม็ดเดียว
เม็ดเดียว
ผู้ใดสิซื้อล่างซื้อบนก็ตามสบายนะคะพี่น้องเนาะชอบจัดขัดผ่านนะคะพี่น้องคะ ค่ะสุดท้ายนี่นะคะพี่น้องเนาะค่ะแต่ว่าของพระธุดงค์นี่เพิ่นว่าค่ะถ้าเพิ่นได้ให้ไผบ่มีพลาด
โอ้ค่ะ
คือถึงแน่นอนเตรียมรับทรัพย์ได้เลยนะคะพี่น้องเนาะค่ะ43เตรียมรับทรัพย์ค่ะพี่น้องค่ะ
จ้ะ
ค่ะสุดท้ายนี่ก็ขอให้ FC แฟนช่องเนาะค่ะร่ำรวยความสุขร่ำรวยเงินทองร่ำรวยความรักเนาะค่ะพี่น้องเนาะอย่าเจ็บอย่าจนเด้อค่ะพี่น้องค่ะให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการเนาะค่ะพี่น้องค่ะ กินไม่ไหวใช้ไม่หมดอดไม่มีค่ะพี่น้องค่ะขอให้ได้เป็นเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเด้อค่ะพี่น้องค่ะสาธุค่ะ
สาธุค่ะ